ในส่วนของแป้งตัวนี้มันสามารถใช้ด้วยความบางเบาก็ได้ หรือในกรณีที่เราจะต้องปกปิดเนี่ยเราสามารถใช้เป็นแบบ full coverage เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในตัวแป้งเนี่ยพี่ป้อมจะใส่วิตามินที่บำรุงผิว อย่างเช่นวิตามินซี astaxanthin ผิวหน้าเราเนี่ยจะมีความชุ่มชื้น แล้วก็จะมีตัวที่ช่วยควบคุมความมันในปริมาณที่พอเหมาะ ในระหว่างวันเนี่ยเราสามารถเกลี่ยโดยที่แป้งไม่ดูเป็นปื้ด
ส
สามารถแบบเกลี่ยแป้งใหม่ได้ตลอดทั้งวันตราบเท่าที่เราอยากจะเกลี่ย
ไม่หนา
ด้านหนึ่งลงแป้งไว้แล้วก็คือด้านขวามือของคุณเจ้าภาพนะฮะ
นะครับ
ส่วนด้านซ้ายมือนั้นยังไม่ได้ลงก็จะเห็นความแตกต่างแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ แล้วที่สำคัญคือแป้งที่ดีต้องมีกันแดด
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบเป็น physical ที่ไม่ใช่เคมีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของกันแดดตัวนี้มันจะทำงานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน
ใช่ค่ะ แป้งรันมีกี่เบอร์คะ
4 เบอร์ เบอร์ 1 เบอร์ 1.5 เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 ผู้ชายก็ใช้ได้ลองดูแตะไปเบาๆนี่ติดละ
ต่างกันเลย
ให้มีเส้นตรงนี้ ดูมันใช้ง่ายเขียนง่ายจังเลย
ง่ายเนอะใช่ไหมฮะ
แล้วเส้นมันจะนุ่ม
RANCosmetic.